สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกค่ำคืนวันอาทิตย์หลังเที่ยงคืนอย่างนี้นะครับ เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ กับรายการเปิดเลนส์ส่องโลก รายการที่จะนำท่านผู้ชมออกเดินทางตระเวนไปพบ และสัมผัสกับวิถีชีวิต รวมถึงวัฒนธรรมของผู้คน พร้อมๆกับการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ครับ ซึ่งในวันนี้ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกนะครับจะขอนำท่านผู้ชมเดินทางไปยังทวีปแอฟริกากันครับ ทวีปแอฟริกาจัดได้ว่าเป็นทวีปที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 รองจากทวีปเอเชีย มีประชากรรวมกันทั้งทวีปประมาณ 800 กว่าล้านคนนะครับ คิดเป็น 1 ใน 7 ของประชากรทั่วโลก ทวีปแอฟริกายังแบ่งออกเป็น 5 ภูมิภาคหลัก ได้แก่ แอฟริกาเหนือ แอฟริกาตะวันออก แอฟริกากลาง แอฟริกาใต้ และแอฟริกาตะวันตกครับ ทวีปแอฟริกาก็เป็นอีกทวีปหนึ่งที่มีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ เปรียบได้กับขุมทรัพย์ที่รอวันให้นักล่าสมบัติมาขุดมาค้นเอาไป เช่นธุรกิจการลงทุนที่รอวันให้คนไทยมาเปิดตลาดการค้าการลงทุนกันมากยิ่งขึ้น และในค่ำคืนนี้นะครับ ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกได้เดินทางลัดเลาะทางฝั่งตะวันตกของทวีปแอฟริกาเลียบมหาสมุทรแอตแลนติก มุ่งหน้าสู่ประเทศเบนิน ซึ่งการเดินทางไปในครั้งนี้ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกจะขอนำเรื่องราวต่างๆ ตลอดจนวิถีชีวิตของคนในประเทศเบนิน มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้ครับ